ทั้งสองอย่างควบคู่กัน แต่พอถึงจุดหนึ่ง ทุกแบรนด์อะที่เมย์เคยทำมาคือ มันไม่มีแบรนด์ไหนที่ขายสินค้าเพียงตัวเดียวแล้ว
ใช่
หายไปสามปีห้าปีไม่มี มันเริ่มผุดออกมาเป็นดอกเห็ด มีสองชิ้นสามอย่างห้าอย่างสิบอย่างห้าอย่างสิบอย่าง
อืม
จนถึงจุดหนึ่งอะเมย์รอด รอดก็จริงก็คือได้เยอะสุดคือสามเดือนหนึ่งล้านคืออันนี้เยอะสุดในชีวิต
โอ้
แต่พอถึงจุดหนึ่งอะมันมันรู้สึกว่าเฮ้ยเราสำเร็จในระดับหนึ่งอะมันได้แหละ
เยอะมาก
แต่มันไม่ไปถึงล้านสักทีอะเราเลยกลับมาทบทวนตัวเองว่าเราจะกอด แบบสต็อกเป็นหลักล้านแบบนี้มันไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าตัวแทนที่ตามเมย์มาไม่รอด คือเมย์สงสารเขาอันนี้พูดตรงๆ เพราะว่าในการสต็อกสินค้า
เหมือนกันเลย
ในการสต็อกสินค้าเราเราไม่เคยบังคับตัวแทนนะ เราก็ให้เขาสต็อก commit rate ตามที่เขาไหว แต่พอถึงจุดหนึ่งสถานการณ์มันพาไปมีทั้งขายตัดราคา มีทั้งเจ้าของแบรนด์ขายแข่ง คือปัญปัญหามันมันเยอะมากอ่ะจน
เยอะเหมือนกัน
จนจนทำให้เมย์แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วอ่ะเมย์เมย์รู้สึกบาปอ่ะไม่รู้นะว่ามันยังไงแต่ว่าเรารู้สึกผิดอ่ะที่คนเขาตามเรามาแต่เขาอ่ะสต็อกแล้วแบบของกองติดมืออ่ะเพราะว่าด้วยของมันล้นตลาดแล้วกันถ้าพูดกันง่ายๆพอของมันล้นตลาดเขาก็รู้สึกห่อเหี่ยวเหมือนบางทีอ่ะเราจองของตั้งแต่ต้นเดือนใช่ไหมคะแต่เดือนหน้าของมา
ค่ะ
คือลูกค้าไม่รออ่ะ
เออใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะคือลูกค้าไม่รอเมย์เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันไม่ได้แล้วแหละมันต้องตัดสินใจทำอะไรและเพื่อให้เราเดินหน้าได้และคนที่ตามเรามา เขามีรายได้และมีชีวิตที่ดีขึ้นแบบเราจริงๆก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยที่นี่น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่จะไม่มีทุนหรือจะมีทุนหรือจะไม่เคยทำธุรกิจคืออุดรอยรั่วทุกปัญหาทุกประเด็นเลยนะคะเพราะว่าเมย์เองก็จมทุนมาเกือบครึ่งล้าน อันนี้เราก็ไม่ได้โทษใครแต่ด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างเราก็โอเคเป็นความผิดพลาดในการบริหารเงินบริหารสต็อกเราก็เข้าใจแล้วว่าเฮ้ยพอมาเปิดใจกับบอสอะกับพี่ต่ายเมย์คือสมัครกับพี่ต่ายคือตอนนั้นเมย์จำได้เลยพอพี่ต่ายบอกว่าไม่ต้องสต็อกสินค้าสินค้าในอนาคตจะมีเป็นหลักร้อยหลักพันเมย์คือหาเงินเลยทั้งที่เราอะห้าแสนมันจมอยู่อะคือเงินก็ไม่ได้มีนะก็ก็ไปหาเหรียญไปหาเงินคือทุกอย่างโอเคอะพี่หนูลุยถ้ามันไม่ต้องสต็อกสินค้า
อ่า
หลังจากนั้นเมย์ก็สมัครแล้วก็เริ่มต้นทำจริงๆแล้วเมย์สมัครตั้งแต่ต้นปีนะคะแต่อินดี้ไงอันนี้บอกก่อนอันนี้คือข้อข้อเสียที่เมย์เห็นตัวเองแล้วพอพอมาเห็นแบบเฮ้ยกีตาร์ทำได้แม่งกูต้องทำได้ว่ะมันมีคำนี้มาเลยนะเพราะว่าพอเราอินดี้เราคิดเยอะเราคิดว่าเราเก่งจากแบรนด์นู่นนี่นั่นกลายเป็นว่าเราคิดเองพอเราคิดเองเออเองทำเองเฮ้ยทำไมเราได้แค่ห้าหมื่นทำไมเราได้หลักหมื่นวะก็กลับมาทบทวนตัวเองแล้วก็กลับมาลุยจริงจังประมาณตอนนี้ประมาณ
โอ้ ไอ้นี่
สามสี่ เดือนก็ได้ประมาณเกือบห้าแสน
อ๋อเพิ่งกลับมาลุย
ใช่ค่ะก็ได้ประมาณเกือบ
โอ้ห้าแสนแล้วเหรอ
เกือบห้าแสนเกือบห้าแสนแล้ว
เอา เอาเวลาที่แบบเริ่มจริงจังจริงวันวันสมัครเราไม่นับนะเพราะว่าสมัครเนี่ยใครก็สมัครได้แต่เราจะนับวันที่คุณนั้นอ่ะตัดสินใจแบบจะพลิกชีวิตตัวเองอยากจะทำจริงๆอ่ะคือวันไหนนะคะ
เดี๋ยว ใช่ ก็ประมาณสี่เดือนสี่เดือนนี่แหละที่แบบได้เป็นล้านอ่าได้เป็นแสนแหละตอนนี้ประมาณเดี๋ยวให้ดูให้ดูแม่
สี่เดือนที่แล้วแล้วตอนนี้มีรายได้รวมเท่าไหร่คะ อ่ะดูเลยขอดู
จะได้ง่ายเนาะอ่าให้
ขอดูรายได้วันนี้ด้วยนะคะ
อ่าแบบนี้เห็นไหม
วันนี้ได้แปดพัน
อ่าเห็นไหมสี่แสนหก
สี่แสนหก
ใช่แล้วก็อันนี้ก็คือที่ไป ไปจองมา บี เอ็มนะคะ
ไปจองแล้วเลิศ
ใช่ใช่ค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนไม่ค่อยพูดถึงเมย์ขอเปิดนิดนึงคือรีวิวตัวเอง
โอ้
อันนี้ขอขอเปิดใจเลยนะคะเพราะว่าหลายๆที่หลายๆหลายๆแบบหลายๆคนเข้ามาคือไม่ได้ไม่ได้จริงจังกับไอตัว tester แต่เมย์จริงจังนะบอกก่อนว่า tester มันจะพลิกชีวิตคุณนะถ้าคุณกินแล้วคุณเป็น
อืมอืม
บี โอ ใช่ไหมคะสมมติคุณเป็นโปรสามแถมสามก็ได้สมมตินะ คุณเอาไปกินยังไงก็ได้อะให้คุณมีรีวิวสักหนึ่ง
อืม